เฮ้ยโย่แล้วอยู่ผมหมูนะอยู่กับเกม King Kong part ที่เจ็ดแล้วครับผม part ที่เราพาแอนหนีกันดีกว่าครับเราได้ตัวแอนมาแล้วไป let's go ไปไม่นางแอนเอาเอาเอาฮัลโหลขึ้นมาสิ <laughs> ทำไมไม่ขึ้นล่ะ ไปครับ ไปพาแอนหนีจาก King Kong กำลังตามหาเราอยู่เลย ต้องการผู้สาวคืนสินะ เอาติดอะไรไม่ดังจิ้มไม่ได้จิ้มเลยจิ้มเลย <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้เนี่ยไปครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยแอนขวางทาง วัดแต่เสาเต็มเลย โอ้โห ชิบหายแล้ว
God.
อู้พระเจ้า
They're eating each other.
มันกินกันเอง มันกินกันจังหวะนี้มันกินกัน จิ้มก่อนไม่จิ้มไม่โดนไปแล้วแอน แอนไปเร็ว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 อะไรวะเนี่ยทางนี้ล่ะ โอเคทางนี้ไปแล้วไปเอา มีหญ้ารกอีกว่ะ สวยแล้ว
Hi, Jack!
เอาลบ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 โอเคติดอะไรวะ มันเหมือนติดติดนะ เอ๊ะไอตัวเมื่อกี้ไปไหนวะใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วแอบแอบแอบอ่า จะมันจะมีความกล้าอยู่ไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ยังไงนี่เนี่ยเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปปืนก็ไม่มีเลยเสียใจเสียดายไม่มีปืน เจาะเข้าไปเออเออไปไหนวะไปไหนวะทางนู้นทางนู้นกระโดดไปกบเลย ออกมาทางนี้เว้ยไม่ได้กินหรอกวายไม่ได้กินหรอกวายไปเร็วไปก่อนเร็วไปทางนี้ไปทางนี้ โอเค อ้าวมีหนอนหนูด้วยมีหนูด้วย แล้วต้องอ้อมไปไอ้นี่ครับ เอาไฟไปนู้น แต่เราก็ได้เนี่ยเอาไว้ก่อน โอเค ให้ไดโนเสาร์มันกินกินหนูไดโนเสาร์กินหนู นี่ไดโนเสาร์กินหนู <laughs> นี่ติดไฟไปเลย ยังไงจ๊ะเอาตายเลย ตัวนั้นมีด้วยยังไงวะตัวใหญ่ก่อนจุดไฟ มีตัวใหญ่อีกตัว มาดิมาดิทางนี้ทางนี้ มาทางนี้เร็วทางนี้เร็วฮัลโหล อ้อมมาอ้อมมา อ้อมมาเห็นไหมวะมาดิมาดิแอรู้รู้เข้ามาได้เข้ามาได้ อย่า รู้มากเป็นไงล่ะไฟเลยเป็นไงล่ะตายไปซะตายไหมหืมหืมหืมเออ เก่งนักไอ้พวกนี้ไม่มีปืนแต่เก่งนักเลย ไปครับ แจ็คเหนื่อยแล้วได้วิ่งไม่กี่ทีเอง ไปต้องไปซ้อมวิ่งมาแล้วนะแจ็ค เอาไม่ติดอ่ะ ไปไม่ไปเออ โอเค อุ้ยตกใจ อู้อุ้ย
That's one down.
อะไรวะเนี่ย
It's him.
เอ้านั่นมัน
It's Kong.
ของมาแล้วตัวเบลอเลย
He's looking for us.
มันกำลังมองหาเรา อยู่
We better keep moving.
เราต้องรีบไปกันต่อ ของมันตามหาเราอยู่เนี่ย
All's clear, Jack!
ไปแล้วมาแล้วเองมาก่อนเลยแอนรีบมาก่อนเองอีก
Hurry! Coming.
ของกำลังมาแล้วฉันรู้ดี
Try to trap him.
พวกเขาพยายามจับมัน มันต้องสู้กลับแน่นอน
He's gonna fight back. If people start dying,
แล้วถ้าเกิดมีคน ตาย
they're gonna kill him.
พวกเขาจะ ฆ่ามัน
It's too late to stop this. We have to think about you now.
มันสายเกินไปแล้ว ต้องคิดเรื่องเธอก่อน แอน
We have to get you off this island.
เราต้องพาเธอออกจากเกาะนี้
Look out!
ระวัง แขนมาอะไร แขนมาทำไม
Oh my God.
พระเจ้า ไป ตื้อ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 เอาโอเคแอน หอกไปไหนแล้วโอ้ตายเร็ว ไม่ไปด้วยเราด้วยสิ ไปแล้ว โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยกระโดด <laughs> ข้ามแบบ เฮ้ย
I know that smell.
ฉันจำกลิ่นนี้ได้
Scavengers.
พวกตัวกินซาก
They came through here.
พวกมันผ่านมาทางนี้อุ้ย ตกใจ
There.
ไดโนเสาร์เพียบเลย
We're downwind.
ชิบหาย แล้ว
They haven't smelled us yet.
เอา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 ยังไงวะ ยังไงก็ปาไปก่อนแล้วแอนเอามิแอนเอาหอกมา ยังไง ไม่แล้วมา อีกทีนึงเอาใกล้ๆอย่างเงี้ยปักให้ตายเลยเป็นเบ้นเป็นเลย โอเคนี่ครับหอกโจ๊ะแม่จริงๆจังหวะนี้ ไปครับ ภาพ frame rate ร่วงๆแล้วเนี่ยเหมือนมันโหลดไม่ค่อยทันหรือยังไงวะเนี่ย ไปอยู่กับแจ็คไว้ไอ้อยู่กับไม่ใช่อยู่กับแอนไว้ <laughs> อยู่กับแจ็คอะไรล่ะ ไม่มีไฟด้วยขอไฟก่อนอ้าว ลืมเลยยิ้มจิ้มไฟ
Two more!
โอ้โห สองตัวเลยทางไหนทางไหน
Over there!
ทางไหน แอนนำไม่สิทางไหนแล้ว เอา จิ้มหายแล้วขอหน่อยกัน อืม จิ้มไปต่อยเอาใจ ต่อยไม่ได้เอ้ยตัวเบลเลอร์เลยตบเออหอกพังแล้ว แอน แอนมาเร็ว ไปแล้วแอนมาช่วยแล้วโอ้ตัวเอ้ยมีคนโทรมาเมื่อกี้วัสดุส่งมา โอเคช่วยแอนก่อนแล้วกันอ่าแอน แอน แอนไอตัวนี้เป็นเม่นแล้วแอน มาเร็ว cover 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 ตายซะตายซะตายโอ้โหเพียบเลยบรรลัยแล้วจงใจฟาร์มแม่นแล้วเอ้ยไม่แม่นแล้วไม่แม่นแล้วเออเออโอเค แจ็คถอยก่อนแล้วกัน แอนขออาวุธหน่อยแอน แอนแอนไม่ช่วยเลย <laughs> ตัวเล็กทำเรานี่ตัวเล็กทำเรานี่จิ้มจิ้มจิ้มเป็นไงล่ะ จิ้มเป็นไงเอาดิมาดิ มาดิเอายังไงยังไงเฮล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  เฮลเฮลเฮลช่วยกันเองก่อนจังหวะนี้ช่วยกันเองก่อนเลย แอนแป๊บนึงขอขอถอยไปหาหอกก่อนนี่หอกจะแล้ว เฮ้ไม่แน่มา ไอตัวเล็กเอายังไงตีไม่ค่อยโดนอยู่ไหนหอกหมดแล้ว ไหนวะเฮ้ยตัวเบลอเลยขอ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 หอกขอหอกขอหอกเลย โอเค มันกินกันเองใช่ไหม อะไรเราหืมเมื่อกี้นี่ไงจิ้มเลยโอเคไปล่วงไปแล้วโอ้หอกทู่จังวะ
That's one down.
ไปทางไหนแอนนำไปเลย จังหวะนี้ครับ ต้องมีปืนอย่างเดียวเอ้ยหอกไว้หอกไม่มีปืนแล้วหอกหด กลายเป็นไอ้หอกหัก <laughs> โอ้ยตกใจ นี่เรากำลังกลับมาทางเดิมเลยเนาะ ทางต้นเรื่องเลยไปแอนเร็วรีบกลับเร็ว เรือเขารอเราอยู่นะไม่รู้เขารอหรือเปล่า แต่น่าจะรอแหละแต่ตรงนี้มัน กว้างนะแต่หอกไปไหนเนี่ย โอ เค
The Skull Islanders.
โอ้ยชาวเกาะชาว เกาะ
They found us.
โอ้ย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  หลบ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 แล้วไปไงนะ ยังไง ไฟมันมาแล้วอุลากากาอุลากากา โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ย เอาไฟไม่ดับเลย ไปทางไหนดี ดับแล้วเว้ยดับแล้วก็ไปแอนไปดับแล้วก็ไป โอ้โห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 เอาหอกไปร้าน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 ไปก่อนแล้วไปก่อนเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็มเลยเออ เออเออโอ้หนีจังหวะนี้เออหนีหนีแจ็คอ้าวไม่ใช่หนีแอนอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจำชื่อผิดคนแล้ว
Good. We're approaching the gate.
ไป โอเคพักผ่อนมาครับแอนไปกันต่อนะเราเดินทางกลับเรือช่วงนี้ มรสุมเราชีวิตเราช่าง อะไรวะน่ะไม่เห็นมีไฟสักที่เลย ไฟฉันไปไหนล่ะเอ๊ยยังไงเนี่ยแล้วเราเอาไฟตรงไหนติดไว้นี่ไง เลงครับเลง โอ้โอเคแม่นมากจังหวะนี้ แล้วอ้าวไม่ถึงเราอ้าวเวรกรรมเฮ้ย เอานี่ไงอะโถของใกล้ๆบ้าบอคอแตก เฮ้ยอะไรแล้ว ตะคงตะขาบตะคงตะเข็บอะไรก็มาเหอะมามามาจังหวะนี้ มาให้หมดเลยอะ มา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  แต่ว่าที่เสียงอะไรเมื่อกี้ ขอฉันหน่อยได้ไหมแอบทางนี้ ตอนเขามามันไม่มีนี่นา
Spotted.
อุ้ยอะไรวะตัวอะไรวะ อะไรแอบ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 
Hurry, Jack. We're not that far ahead of them.
รีบแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ยแดนเสาแดนเสาใช่ไหมได้ยินเสียง ตัวมันอยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียงเนี่ย
Over there.
โอเค มันอะตัวอะไรนะมันแล้วไอ้ที่แอนอยู่ไหนล่ะ นี่แอนทางนี้ตามแอนไป แอนพาไปไหนวะเนี่ย โอเคอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้
We're almost to the wall.
ไปถึงกำแพงแล้วใช่ไหมนี่ ถึงกำแพงแล้วโอ้ กลับยังไงวะ
Jack, look.
แจ็คดูสิ
This is where it all started.
นี่มันจุดเริ่มต้นทุกอย่างเลย มาที่ที่เราเริ่มทั้งหมด
It looks deserted.
เหมือนมันไม่มีใครเลย แล้วไปไงอ่ะ
Something's not right.
มีบางอย่างแปลกๆเออมี บางอย่าง
Let's hurry up and get through here before anyone sees us.
รีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลย
It's our only chance to get back to the ship.
นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะกลับเรือได้กลับไปที่เรือ เอาแอนเวียนขึ้นเดินลงทำไมเวียน หัวเนี่ย
Over here, Jack.
เออตามอยู่เนี่ยตามเนี่ยตามอยู่เนี่ย แอนปีนเนี่ยแอนปีนได้คนเดียวเลย
Don't move from there.
อย่าไป ไหนนะ
I'm gonna look for something to help you get through.
เดี๋ยวหาอะไรมาช่วย ฮัลโหล แจ็คบินได้ไหมแอนไปคนเดียวด้วยเอาแล้ว ฮัลโหล
Ann,
แอน
there's something I want to tell you.
ผมมีอะไรบางอย่างจะ บอกคุณ
What is it you want to tell me?
จะบอกอะไรเหรอจะพูดอะไรกันนะใช่เวลาไหมเนี่ยฮัลโหล อาจจะยังนะเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ แอนแอนกลับมาเร็วแอนแอนแอนเร็วไปกับดักแอนแอนแอนก่อเป็นลูกลิงเลย อ้าวโอเคจังหวะนี้ได้ไปเป็น king kong ครับไปแล้วครับวื้อกระโดดข้ามไปเลยครับ เอาแอนคืนมา ตามมาทั้งเรื่องแล้วอยู่ไหนเอ่ย ไอ้เอาแอนคืนมาเออยังไงไอ้ไอ้พวกนี้พวกนี้คนป่าบ้าไปเจอหน้าไปไม่พูดไม่จ้าไม่ใช่แล้วนั่นมันคนละอันแล้วอะไรของเราวะ ไปไปกระโดดปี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 ด โอเคกระโดดวืบ นี่ทุบไง นี่เอากระโดดผิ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 ดโอเค นี่แหละตีตีคนป่าจับกินได้ไหมเนี่ยจับกินได้ไหมจับกินได้ไหมฮะจับกินได้ไหมเอาแอนไปไหนเนี่ย แอนนี่ไง โอเค เคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนอ่ะ ไปแล้วเออดัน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 โอ้ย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 อย่างนี้ต้องเตียตรงนี้ต้องเคลียร์เคลียร์ไอ้บ้าเอ้ยอึ๊บทึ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 บอ่ะทึบทึบทึบ โอเคโดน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 แน่เลยจังหวะนี้โดดไปอ่า ยังไงจ๊ะนี่แน่โอ้ล่วงเลย <laughs> โอเคโอ้ยโดดกลับ King Kong โดดกลับลูกอย่าเพิ่งโดดไปงั้นอ่ะ มา เฮ้ยเปิดไอ้นี่อิดมันจะมีทุกที่เลยนะขยันมาวางจริงเลย เพื่ออะไร นี่ตบอ่ะยังไงมาแล้วแอนมาแล้วแอนมาแล้ว King Kong รูปหล่อสุดที่รักของเธอมาแล้ว โอ้ยทางนี้เหรอโอเคทางนี้แอน มานี่เลยไปไปรีบเลยรีบเลยกูหนีทำไมเนี่ย มันหนีทำไมวะเดี๋ยว วางก่อนวางแอนก่อน โอเค แล้วแอนก็จุดไฟเร็ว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 แอนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันมาเร็ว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 แอนทำงาน โอเคไม่โดนไม่โดน <laughs> ยกหลบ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 อ่าสุดยอดแอนมาเร็วมาเร็วหลบอยู่หลบอยู่หลบอย่างปลอดภัยเอาโดนแล้วโดนที่แขนแล้ว มาแอน ไปครับกระโดดอือ หวังว่าไม่มีไดโนเสาร์นะโอ้ยไฟไหม้ติดขนเลยโอ้ยล่วงโอเคแอนจมน้ำแล้วเกือบแล้วเออ <laughs> นึกว่าแอน จะจมน้ำ
Don't stay here. You need to go back.
โอเค แกต้องรีบไป
You're in danger.
ที่นี่มันอันตรายแกต้องรีบหนี
Please, go.
ไปเร็วมันอันตรายแล้วรีบกลับ เอ้าชิบหายแล้วโอ้โหคนคนคนเออ โอ้ยิงโอ้ยมันยาสลบอู้ออกออกข้างออกข้างไง อย่ามา นี่แหละตบเออจะวางยาเราเหรอ วางยาเราเหรอ ไม่ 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 โอเคมันจะจะจะไม่หลับมามาหลับทำไมวะเนี่ย
Don't worry.
โอเค
Fine. Keep it up, boys!
โอเคยังไม่หลับอยู่เรายังได้อยู่นะบอกเลย หลับแล้วไม่ไหวแล้วตามบทต้องหลับแล้ว เออ วางก่อนเลย แม่นาง แอน มันบังคับหลับ <laughs> เรียบร้อยได้ผล ทุกคนแจ็คมาแล้วว่าไงหู King Kong กันเลยเลยเว้ย
We got him!
เราทำได้แบบพวกไม่อยากจะเชื่อเลย
Can you believe
สุดยอดไปเลย เอาหัวเข้าปากได้ไหมไอแฮมทำบ้าอะไรเนี่ยแกฆ่ามันเหรอ ไม่ได้ฆ่านะ
Don't worry, Ann, he's not gonna die.
มันไม่เป็นอะไรมันไม่ตายใช่ไหมมันเป็นยาสลบนะแอน หรือไม่แอ น
The whole world's gonna pay to see this.
คนทั้งโลกมาจ่ายเงินเพื่อสิ่ง นี้
In a few months,
อีกไม่กี่เดือน
his name will be up in lights on Broadway.
มันจะส่องสว่างบนหลอดเวย์
Kong,
คอง สิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลก
the eighth wonder of the world!
โอ้โหสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดว้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมโชว์พร้อมทอล์กโชว์ สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลก นี่ไอ้ตากล้องอย่าเตะให้กิ้งเลย <laughs> ทั้งเรื่องมันไม่ตายได้ยังไงก็ไม่เข้าใจ ใครไปที่ไปดูหนังอาจจะเคืองๆเนาะ
Tonight, ladies and gentlemen,
ค่ำคืนนี้สุภาพบุรุษและ สุภาพสตรี
I'm going to show you the greatest thing your eyes have ever beheld.
ท่านจะได้ ชมสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
He was a king in the world he knew, but he comes to you now a captive.
มันเป็น ราชาแต่วันนี้เราจับมาให้ท่านดู
Ladies and gentlemen,
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
I give you Kong,
ขอเสนอคอง สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลกโอ้เป็นไงล่ะ
the eighth wonder of the world!
สุดยอดปะล่ะมหัศจรรย์ไหมหลุดแล้วมหัศจรรย์ไหมหลุดไหมมานี่เออมันหลุดแล้ว หลุดแล้วไปไหนต่อชนเลยอ่ะ โอเคหลุดมาแล้วดีแน่ยังไงตีไปไหนเนี่ยโอเคเฮ้ช่วยด้วย ตบ ตบอ่ะมาเร็ว เอาหนีหมดเลยยังไงเนี่ยวะเนี่ยเก็บเก็บรถก่อนแล้วนะมวยหมดแล้วเคลี้ยงไปไหนวะเนี่ย ตีแน่ดีแน่โอ้กว้างยังวะเฮ้ยมันกว้างขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> เอาฉากก็เหมือนเดิมนะใช่ไหมอย่างนี้ตีเอาตบอ่ะ ช่วยด้วยอะไรเอาวนมาที่เดิมนี่หว่า เอาชิบหายแล้ววนไปที่เดิม <laughs> ไปทางไหนดีทางงู้นทางงู้นจับคนกินเลยจับคนกินเลยเหวี่ยงรถบรรทุกเลยแหละ ไปแล้วตีแน่ทางนี้ทางนี้ ต่อยต่อยอ่ะไปงู้นจ้า โอเคทางไหนวะเนี่ย ไปแล้วมันมีหลุมด้วยเหรอ กล้องมาทางนี้ใช่ไหมเล่นยากจริงๆเลยไหมมุมกล้องแปลกๆไปแล้วโอ้โห กระโดดหนีได้กระโดดได้ด้วยเว้ยอ้าวดีว่ะ ยังไงวะไปหาแอนใช่ไหม
Off the neighborhood.
ต้องไปหาแอนด
Spread out.
ูดูเอายิงยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไม
He'll destroy everything.
ยิงทำไมโอ้ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่เหรอปืนใหญ่เออ ยิงทำไม
We have to surround him.
มานี่โอเคมา เขาจะยิงของทำไม ไปไหนได้รถตัวแสบรถตัวแสบนี่ไงตบ skill เลยตีไงไปทางไหนวะ โอเคเฮ้ยเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลยเพียบเลยไปแล้วโอ้โหยิงใหญ่เลยกูไปแล้ว <laughs> มันยิงอะมันโกงมันโกงอยู่ไหนวะ นี่ลงล่างเลยตีแล้ว ไม่ถึงไม่ถึง โอเคมาเลย เควียงอ่ะเควียงอีกทีอ่ะนู้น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 ไหนวะไหนวะ มามาถือนี่เลยเป็นนักเลงเก่าเจ้งเลย ตีแหละ เขายิงแล้ว อย่าเพิ่งโอ้ย
Evacuate the whole neighborhood.
ยิงแล้วมัน ยิงคองทำไมเรายิงทำไม ตบก่อนเออทางไหนวะเนี่ยหน้าแดงก่ำแล้วโอเคทางนู้นใช่ไหม ไปแล้วอุ้ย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 ยิง เอาปืนไปยิงทำไมเนี่ยเอาปืนยิงทำไมไม่อะปืนยิงทำไม ไหนวะข้างบนอะ เคลี้ยงเลยโดนไหมเออบินเลย
Full force!
ทางนี้ทางนี้ไปงี้แหละใช่ไหม โอเค รถก่อนอึบออกไปออกไปอ่าออกไปเลยเออเออเออแข็ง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  อุ้ยมันโดนยิงโดนยิง นี่ก็ยิงจังเลย ยิงทำไมเราเออไป เออดันดันรถก่อนมามั่วก็ดีเว้ย <laughs> เรียกโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหมันโดนอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งก่อนทิ้งก่อน โอ้โหโอ้โหยิงอะไรขนาดนี้ขึ้นก่อนขึ้นขึ้นกันเลย ขึ้นก่อนเลย โอเคถอยก่อนถอยก่อนแล้วลากรถมา มานี่ มานี่เคลี้ยงเคลี้ยงไปงุ้น ไปไหนวะ ยิงอะไรนักเราเออบ้าไปแล้วก็ขยันยิงจังเลย นู่นนู่นข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ มาโยนข้างบนเลย <laughs> เอารถมาก่อน นี่โยนรถนี่แน่โอเคได้เวลาแล้วไม่มีใครยุ่งกับเรา โอเค อืม อืมยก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 เออในสุด ก็ยกได้ที ไปไป นี่แน่เอาไปแล้ว โอเค ไปแล้วจ้า ฮุลาฮุลา
He's going towards the Empire State Building.
ชิบหาย แล้วไปแล้ว
Block his way!
<laughs> ข้างหน้าเพียบเลย โอ้เพียบเลยไปแล้วอยู่ก็บ้าแล้วปืนเพียบเลยข้างหน้าโอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วโอ้ยมันเบื่อนู่นแล้วโอ้ยมันจะฆ่าเรา ชิบหายแล้ว ฆ่ามันเอาไม่มีคน เลย
Shoot him down!
อย่าไม่เอาใครอะ แอนโอ้
Kong!
ยมาแล้วที่รักของเรา อ่า สวัสดีจ้ามานี่เร็ว แอนขึ้นมือ มาดิ ไม่ขึ้นแล้วล่ะ ป๊าด น่าสงสารจริงๆนะ โดนจับมาอะไรก็ไม่รู้เพราะคนแบบเห็นแก่ตัว เพื่อเงินเดียว ปีนี้แบบเป็นวันนี้ มันจะมีฉากพูดที่ไคลแม็กซ์ยินดูก็ดีอย่างนี้แหละ ไปครับผม หวังว่าคงไม่เจอปีเตอร์นะปีเตอร์มาไงวะ <laughs> เดี๋ยว มาเป็นทางนี้ อ่ะ โอเค ปีน ไปแล้ว โอ้ตึกสูงจริงๆเลยพระผ่าเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาข้างบนแล้วอึ๊บโอ้ย ไม่มีฉากไอ้นี่เนาะเล่นบนธารน้ำแข็งอะเนาะ ถ้าจำถ้ามันจำไม่ผิดมันมีในหนังเนาะแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบซึ้งมากเลย ปีนครับ โอเคปีน ขึ้นไปสุด ขึ้นไปสุด ขึ้นไปสุดทางไหนเนี่ย โอเคปีน วางแอนได้ไหมเนี่ยโอ้วางแอนไม่ได้ด้วยปีนก่อน อ่ะได้ละทางนี้ โอเค เหนื่อย ไปถึงทุกยอดเลย ไปแล้ว โอเคถึงเอาเอา ยังไง เครื่องบินมาดิมาดิ มา มา มาโอ้ยิงแล้วยิงแล้วยังไงยังไงฮึบตบไม่แน่ เต็มเต็มอ้าวไม่โดน ขอยิงให้โดนหน่อยสิ ขอยิงให้โดนหน่อยยิงให้โดนหน่อยยังไงยังไงเอิ้มตบนี่แน่โดนหนึ่งแล้วยังไง มามา ตื่นเต้นตื่นเต้นมาดิมาดิยังไงยังไง เอ้ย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 ไม่เอ้ยตบตบโดนแอร์หลบหลบหลบยกหลบ ตบนี่แน่เป็นไรเป็นไรมาดิมาดิขอยิงให้โดนโดนยิงให้มันโดนหน่อยยิงให้มันโดนหน่อยเต็มหลังแอนเลยบอกตรง โอเค เสียงเพลงเศร้ามาแล้ว เอ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แอบหลับก่อนซ้อมหลับก่อน ซ้อมหลับก่อนแอบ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  ยังไงนี่แน่เกียว โอเค มามามาอีกตัวหนึ่งอีกคันแล้วอีกลำหนึ่ง ตบโอ้ เต็มเต็มเลยไม่โดนด้วยเออโอ้ยโอเคปาซาโลซาโลทำไมวะ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้เออ ไม่ไหวแล้ว สู้เว้ย เอ้ยสู้ไม่ไหวแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย ล่วง โอ้ โอ้ ของล่วงไปแล้วนอนแล้ว
Move along, folks.
ออกไปเลยทุกคนโชว์จบแล้วงาน
Show's over. The airplane's got him.
เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาโชว์จบแล้วนะทุกคนกลับบ้าน
It wasn't the airplanes.
ไม่ใช่เครื่องบินหรอกที่ฆ่า มัน
It was beauty killed the beast.
มันตายเพราะโฉมงามต่างหาก อสูรร้ายตายเพราะโฉมงาม king kong จบแล้ว โอเคครับก็จบไปแล้วครับ King Kong ของ พี เอส ทู นะเป็นเกมที่เก่าแล้วก็เป็นตำนานครับและเป็นตำนานตลอดไปดีฝ่ายภาคล่าสุดที่มันทำต้องเยอะเลย <laughs> ถ้าเจอครับผมบ๊ายบาย ไปยังจบยังปิดซาวเองคิดดีกัน